ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีจ้ามื้อนี้หนีฝรั่งมาทงจ้ามื้อนี้ มาหยังติมาแย่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้องจ้า
เมื่อได้อุปกรณ์ครบแล้วก็ไปกันเลยจ้ะอีแม่ค่อยเป็นคนนำทางไปแล้วจ้า พอมาฮอดป่ามันแล้วก็เหลียวหาฮังมันซั้นละจ้าบาดทีนี้ เจอฮังแล้วก็แหย่มันเลยจ้า เบิ่งทรงกะคุคือเข้าบ่ได้แท้บุพี่น้อง
มีอยู่นั่นเด้
สิได้พ้อไข่บ่น้อ จ้า พู้นน่ะเข้าได้ออกบ่ได้บาดทีนี้เอาเหี่ยเบิด
ออกบ่ได้เบิด
โอ๊ยน้อ
ล้มบาดนี้เอ้าเอากระคุให้บ่น้อ ไปดูผลงานสิ เว้ยคือได้หน่อยแท้แม่ เราจะฟอจับดีๆ มันสิปิ้น เอาไป อู้ อู้ จังบ่เจ้าไม้สั่นน่ะยืนตรงหัง <laughs> มดแดงตกใส่เอาบ่ <laughs> มดแดงตกใส่หัว <laughs> ยืนตรงหังมดแดงอ่ะ <laughs> โอ้ยฟังเสียงฟังเสียง ไข่ตรงมันตกใส่ใบไม้แปลกแปลกอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เออ ฮะ <laughs> บ่ไปนั่งตรงมันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห รอบนี้ถือว่าเด็ด หน้าที่ค่อยก็คือ นี่นะจ้าเก็บใบไม้ทิ่ม หน้าที่แงเป็นของอีแม่ หน้าที่ค่อยคือเก็บใบไม้จ้า
อันนี้ก็คือฮังสุดท้ายของวันนี้นะจ๊ะ ฮังสุดท้ายมีตั้งแต่ไข่น้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ
เอาไปต้มใส่ปลาเอา
ไข่น้อยหลายหลายเอาไปต้มใส่ปลานี่ถือว่าเด็ดเลยเด้อนี่เด้อ
ปาด
ไข่น้อยจ้ะ
โอ้ยกัด
ได้ตั้งเป็นสิเป็นถ้วยแหม ไข่น้อยแหม เสร็จแล้วนะจ๊ะหน้าที่เราก็คือเรียบร้อยจ้ะถือกระโปรงกลับ
กัดคน สามหางคุณน่ะ
ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของคุณแม่เนาะจ้า หน้าที่ของอีแม่ก็คือเอาใบไม้ออกแล้วก็เอาแม่มดแดงออกเนาะจ้า เราก็สิเอาผ้าหมุนๆๆๆเอาแม่มันออกให้มันเหลือตั้งแต่ไข่เนาะจ้าเนาะ ระหว่างรอกะมาหั่นหัวหมูที่ไปไหว้ปู่มื้อวานจ้า เอามายำหัวหมูจ้า กินข้าวท่งจ้า ไข่มดแดงเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอ้า พี่น้องมาเบิ่งจ้า สุดยอดคักอีหลี อันนี้ก็คือหาเองจ้า กินอยู่ท่งนาพร้อม สุดยอดจ้า
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินข้าวจ้า มีหัวหมู
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง แล้วก็ต้มไก่
ยำหัวหมู
อันนี้เอาไปเลี้ยงปู่มานะจ้า อันต้มไก่
กูได้หยิบเนาะ
<laughs>